ยังคงก่อติดเหตุการณ์ระเบิดนะคะ เป็นการลอบวางระเบิดตลาดกลางคืนที่เมืองดาเวาฟิลิปปินส์ค่ะ ล่าสุดนี้มีรายงานนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตถึง 15 รายบาดเจ็บไปกว่า 60 รายด้วยกันค่ะ ขณะที่ผู้นำของฟิลิปปินส์ออกมาฟันธงนะคะว่านี่เป็นการก่อการร้าย ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์นะคะ นายโรดิโก ดูเตอร์เตออกมาแถลงการช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่เข้าไปตรวจในจุดเกิดเหตุ เป็นตลาดร็อกเซตกลางเมืองดาเวานะคะ โดยระบุว่าถึงขณะนี้ยังไม่ยืนยันว่าผู้ใดเป็นผู้ก่อเหตุ แต่ไม่ใช่ฝีมือของกลุ่มอาบูไซยัฟอย่างแน่นอน เป็นไปได้นะคะว่าอาจจะเป็นฝีมือของแก๊งเมาส์กลุ่มติดอาวุธกลุ่มเล็กๆ ซึ่งมีฐานปฏิบัติการในเมืองมินดาเนานะคะ โดยกลุ่มนี้ประกาศตัวจงรักภักดีต่อกลุ่ม ไอเอส หรือไม่ก็บรรดาพ่อค้ายาเสพติดค่ะ เพราะว่าต้องการแก้แค้นที่ทำสงครามกับอาชญากรรม นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมผู้นำฟิลิปปินส์ยังประกาศด้วยว่า ภาวะไร้กฎหมายแบบนี้ เป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงก็บอกเขาว่า เป็นการให้อำนาจพิเศษแก่ทหารในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเคยเป็นของตำรวจนะคะ นายดูเตอร์เตยังย้ำด้วยค่ะว่านี่ไม่ใช่การประกาศกฎอัยการศึก หรือว่าอนุญาตให้มีการลดขั้นตอนตามกระบวนยุติธรรม แต่จะเป็นการยกระดับความร่วมมือในการเฝ้าระวังด้านความมั่นคง ระหว่างทหารกับตำรวจ ซึ่งจากนี้ก็จะมีการตั้งจุดตรวจตามพื้นที่ต่างๆ ให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะ ขณะเกิดเหตุนี้ก็มีรายงานด้วยนะคะว่าทางผู้นำเองก็อยู่ในเมืองดาเวาด้วย
ครับ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้กับตลาดซึ่งเป็นจุดระเบิดนะคะ
ครับตอนนี้ยังคงต้องเร่งติดตามหาตัวคนร้ายนะครับ เพราะว่าจุดที่เกิดระเบิดเองก็ถือว่าเป็นพื้นที่กลางเมืองนะครับ
ค่ะ
เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญด้วยนะครับ